โอ้โห
เราปกติ
นะครับ เดี๋ยวดูอาจารย์ผูกนิดนึงนะฮะ
นะครับ การผูกจะมีเอ่อเราจะมี แจกวิธีการผูกให้ไปแล้วนะครับแต่ว่าผูกผูกตามอาจารย์ก็ได้อีกอันหนึ่งเพราะว่ามีมีหลายสไตล์ตรงนี้นะครับตัวนี้ก็ผูกตามนี้ก็เอาออกมาเป็นแบบผูกไขว้กันสองข้างออกมาเป็นของของขวัญอะไรพวกนี้ได้นะครับ
ผูกผูกกี่แบบ อ๋อมีการแจกไปแล้ว ครับผม อุ๊ยสวยจังเลยอาจารย์ผูกสวยมากอ่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังครับผม
อาจารย์ครับป้าขอบคุณมากครับ
อ้าว อะไรอย่างงี้นะ
อาจารย์ก็เล่นด้วยนะครับผมอาจารย์ก็เล่นด้วย
เอาโอเคเสร็จแล้วก็เอากล่องที่เราทำนิกิริไว้ด้านล่างแล้วก็เอาตัว อุรามากิไว้เทิร์นไว้ด้านบนเลยอันนี้คือเป็นกล่องเป็นโตะแล้วเรียบร้อยแล้วอันนี้สมบูรณ์แบบแล้วนะครับผม
ครับ อ๋อ แล้วอาจารย์ครับผมแอบถามหน่อยผมอยากรู้เองอย่างเบนโตะเนี่ย
ครับผม ครับ
มีแค่สองชั้นหรือมีมากกว่านั้นได้ครับอาจารย์
อ่าจริงๆแล้วเป็นโตะเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ยมีชั้นเดียวแต่มีในนั้นมีหลายช่อง
อ๋อ อ๋อ
และมีฝาปิด
เราก็ประยุกต์มาเป็นสองชั้นบ้าง
ครับผมครับผม
อ๋อได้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  นะครับตอนนี้ก็มีการประจานเพื่อนด้วยนะฮะสำหรับ Natthew ว่าเฮ้ยใครทำมาเลย
ครับผม นะแล้วก็
ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
ด้านบนนะครับด้านบนเราจะมีวาซาบิกับโชยุแจกให้ก็เปิดฝาด้านบนขึ้น
อ่า
นะครับเปิดฝาด้านบนขึ้นว่า สำหรับกล่องที่มีนะตัวนี้ถ้าเกิดกล่องไหนที่ไม่มีแล้วก็เอาวาซาบิเนี่ยไว้ด้านล่างกับผ้าเลยนะครับกล่องสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยอย่างนี้จะไม่มีฝาด้านบนเราเปรียบเทียบให้ดูว่าตัวนี้จะมีใส่ได้แต่อันนี้จะไม่มีอันนี้วางไว้ด้านล่างแล้วก็เอากล่องไว้ด้านบนครับผมนะฮะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
มีไว้นี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
จะมีเอ่อวาซาบิเพิ่ม
อันนี้การไม่การไปไหนเอ่ย นะครับผม อันนี้ใส่ด้านบนนะครับอันนี้กล่อง ใส่แล้วก็ปิดฝานะครับ ครับผม แล้วก็ปิด นะครับ นะครับ
เอาละฮะ
นะครับผ้าก็
ชึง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 
นะครับ วางให้เป็นตัว
ไม่ใช่เหลือเชื่อนะฮะ
อ่า
ชึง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  มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วสำหรับการห่อกล่องอาหารแบบเบนโตะนะฮะซึ่งต้องบอกว่าอาจารย์บอกว่ามีหลายวิธีในการห่อ ซึ่งจากหลักสูตรนี้ก็ประมาณสักแปดร้อยหลักสูตร
ครับ
ห่อได้แปดแบบแต่ละแบบนะฮะวันนี้อาจารย์ถือมาสองแบบแล้วกัน
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
พี่ก็พูดไปเรื่อยๆฮะเข้าเวลาไป
ก็เอา นะผ้าวางให้ ให้มุม มุมผ้าเนี่ยตรงกับตัวเราให้เป็นเฉียงๆอย่างนี้ครับผม
อ่า นะครับกว่าจะได้กินนะครับผมก็ลำบากนิดนึงนะครับต้องห่อก่อนห่อเสร็จก็แกะอีกนะครับ
ครับ อ่าเสร็จแล้วก็
เออเนื้อที่เนื้อที่ของของน้อยมากเอามา พี่ช่วยเราอ่ะ
นะครับ
ฝั่งวางข้างล่างเหรอครับ ขอบคุณครับ
อ่าดูอาจารย์นะฮะจับปลายอีกหน้าหนึ่งมาประกบอีกด้านหนึ่ง
ครับแล้วก็ นะครับ
เออไม่ทันไม่ทัน
อ่า Natthew สายนะครับผม
ครับ แล้วก็
รู้ไหม
พับลงไปเรื่อยๆเลยครับผมนะพับลงไปเรื่อยๆเลย ครับพับลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ นะพับลงไปเรื่อยๆเลย
อ่าครับทบไปเรื่อยๆทบ ทบ อ่าพออ่ายังไม่
พับลงไปให้ถึงเป็นโตะเลยครับผม
อ๋อถึงจุดด้านล่างของ
ครับผม
ด้านบนของกล่องเบนโตะ
ครับผมพับลงไปเรื่อยๆเลย
บางท่านบอกว่าลำบากไหมลำบากครับใช้ถุงพลาสติกก็ได้ ถ้าขี้เกียจห่อใช้ถุงพลาสติกก็ได้นะฮะแต่ว่านี่คือศาสตร์และศิลป์
นะครับ ครับผม
กับการทำอาหารญี่ปุ่น นะครับ
พอได้แล้วก็ ต้องดึงแน่นๆนิดนึงครับผมพับขึ้นมา
โอ้โห เรียนรู้เร็วมากนะสำหรับ Zani นะครับแม่สีเรือนตัวดีของเรา แม่สีเอ๋ย แม่สีเรือน
พับสองด้าน
น้องเป็นทางที่ดำ
ครับผมขึ้นมา ครับ ครับอันแรกเราจะเอาขวา
สวย
โอ้
เอาด้านขวาทับซ้าย นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ผมมองการผูกของ
ได้นะครับ
Zani แล้วเหมือนโหลยาดองนะฮะอาจารย์ เพียงแต่ว่ามันเป็นสีเหลืองไม่ใช่สีแดงนั่นเอง นะครับ
ขวาทับซ้ายแล้วก็พันขึ้นมานะผูกให้เป็นเงื่อนนิดนึงครับผม โอ้ยนะครับโอ้ย
ใส่ถุงพลาสติกง่ายกว่าไหม
นะได้นะครับ
ง่ายกว่า นะครับ
ขวาทับซ้ายก่อน นะ
แล้ว
แล้วเสร็จแล้วก็เอาทีนี้เอาซ้ายทับไปขวา
อาจารย์มันมันมีเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของความคิดนะครับว่าขวาทับซ้ายแล้วมันมีความหมายไหมอาจารย์
จริงๆแล้วญี่ปุ่นเนี่ยเวลายืนเนี่ยเขาก็จะมีแบบเอาขวา เรียบร้อยก็คือต้องขวาทับซ้ายแต่ถ้าอย่างนี้คือไม่เรียบร้อย
อ๋อ อ๋อ โอเค
ประมาณนั้นครับผม
มันมีความหมายด้วยกับการที่จะทับทับซ้ายหรือทับขวานะ
ผมแล้วก็เอาซ้ายมาทับขวานิดนึง
อ๋อ
แต่ว่าอาการห่อเนี่ยเพื่อเอาขวาทับซ้ายก่อนและซ้ายมาทับขวาเพื่อที่จะให้ตรงเนี้ยมันจะมีมีตัว cover มาด้วยนะครับ นะพอซ้ายทับขวาแล้วก็ พันขึ้นมาครับผมเหมือนกับเราผูกทั่วๆไปนะครับ
ครับ
นะมันก็จะเป็นตัวเนี้ยมันจะมี cover อยู่สวยๆงามๆนิดนึง
บางท่านก็อุตรินะฮะเอาไปทำเป็นหูกระต่ายแล้วนะฮะผม
ทีนี้ก็บิดหน่อยนึงบิดหน่อยแล้วก็ทำให้เขาพันกลางนิดนึงครับผม
ติดหัวแล้ว อาจารย์ฮะอันนี้พ่ออบของจันทโคลบอาจารย์ อันนี้พ่ออบเหรอฮะ
อย่าเปิดนะอย่าเปิด
นาโมลาของเรา
นะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยดึงข้างๆขึ้นมาครับผม
ไม่จบอีกนะอาจารย์
เขาก็จะออกมาเป็นโบอย่างนี้ครับผม
สวยงาม
นะฮะ
เหมาะกับผู้หญิงของเราอย่าง Zani เลยทีเดียว
จริงๆแล้วตัวเนี้ยการห่อเนี่ยเป็นวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเลยเพราะว่าการให้ของกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย
ครับอาจารย์ ให้ของทำไมอาจารย์
ให้ตัวของขวัญอะไรพวกนี้ฮะเขาจะไม่ให้แบบว่ากล่องแบบมีแต่กล่องอย่างเดียวแล้วยื่นให้อย่างนี้เขาจะมีผ้าหรือว่าอะไรกระดาษอะไรที่ห่อแล้วมันสวยงาม
ให้ของขวัญ ครับ อ๋อ แล้วเขาจะรู้ไหมว่าข้างในเป็นเป็นซูชิหรือว่าเขาห่ออะไรก็ได้
เพื่อให้เกียรติ ถ้า บาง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 ที่ก็อาจจะรู้บางที่ก็อาจจะแบบเป็นเซอร์ไพรส์ไปแบบนี้ครับผมนะว่าเปิดมีข้าวปั้นอยู่ข้างในอะไรประมาณนี้
อ๋อ ครับ ครับผม
นะครับก็อันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นโบอย่างนี้เลยนะครับผม
ครับ สวยงามนะครับผม สำหรับเอ่อ
แค่นี้นะโอเคอยู่อันนี้โอเคอยู่อ่า
นะฮะ ของของนัทธิวโอเคแล้วของ
โอเค โอเคก็ได้
ของของ Zani นะฮะชูให้อาจารย์ดูซิอาจารย์ตรวจ
ไหนไหนไหนอาจารย์ดูดิ
ให้คะแนนอาจารย์
โอ้อาจารย์อยากเปิดอ่ะ
อะไร นี่ตรงนี้
ของใช่
เฮ้ยอย่าอย่า
สวยงาม นะครับ
ทำอะไรอ่ะ
สวยงามเรียบร้อยนะฮะก็เป็นทั้งสี่สูตรที่อาจารย์มาสอนให้ทุกท่านได้ทำกันนะครับเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งอาจจะมีการจัดงานนี้ที่บ้านก็ง่ายๆกับการทำข้าวปั้นนะฮะหรือว่าซูชินะครับ
โอเค
รวมถึงนะ สั่งง่ายกว่านะครับคิดเหมือนผมเลยนะครับคิดเหมือนกันเลยคิดดีแล้วก็ถ้าผูกไม่ได้ผูกพลาสติกง่ายกว่านะครับง่ายกว่าเยอะเลย นะฮะนะครับเริ่มกินไข่กุ้งแล้วนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ได้ฝากดีกว่าเผื่อว่าใครสนใจกับการเรียนทำอาหารญี่ปุ่นแล้วก็อยากจะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์โรจน์
ขอบคุณมากครับผม
อาจารย์อาจารย์โรจน์ฝากหน่อยฮะอาจารย์ไพโรจน์
ครับ
อาจารย์ไม่ฝากเลยดีกว่า
ก็ ถ้าเกิดสนใจที่จะเรียน การทำอาหารญี่ปุ่น
ครับ
นะมี เขาเรียกว่าเบื้องต้นเลยพื้นฐานการทำอาหารญี่ปุ่นไปถึงอาหารญี่ปุ่นระดับสูงนะครับก็ตอนนี้เรามีโรงเรียนเดอะวิสคูล
ครับ The V School
ครับผมนะอยู่แถวสี่แยกสุทธิสาร
ครับอยู่ตรงสี่แยกนะไปหาดูอาจารย์ตั้งอยู่ตรงสี่แยกเลย
นะครับ ครับผม
นะฮะ
ครับผมอยู่แถวสี่แยกเลย
ครับเบอร์โทรศัพท์อาจารย์เผื่อว่าใครจะเอาสักหน่อยสักหน่อย ครับ อาจารย์ไม่ฝากเบอร์เหรอ เดี๋ยวสนใจสอบถามอาจารย์รายตัวแล้วกัน นะครับ
ทีมงานทีมงานเราได้เลย
ครับผม
นะครับเรายังมี เชฟเชฟอยู่ด้านล่างที่หมวกแดงๆนะแล้วก็มีทีมงานของเราอยู่ด้านล่างเลยสอบถามตรงนั้นได้เลยนะครับ
ครับ ถูกต้อง ได้ครับ
การเรียนการสอนนะครับ
โอเค
ครับผม
นะฮะแล้วก็วันนี้เรียบร้อยนะครับผมต้องขอเสียงปรบมือกับอาจารย์ไพโรจน์ลิ้มสกุลครับขอบคุณอาจารย์นะฮะ เป็น Executive Chef นะฮะจากสถาบันสอนอาหารญี่ปุ่นนะครับอยู่ที่ The V School นะฮะ